สวัสดีครับวันนี้ก็มาเข้าสู่รายการมาลองของแก๊งนะฮะ ซึ่งจะจับคู่กับผู้เล่นที่ไม่ประโยชน์นะครับผม เอามาเล่นด้วยกันแบบงงๆนะฮะเช่นแบบนี้นะฮะ งั้น ไปเริ่มเกมเลยดีกว่า นั่นแหละครับ นั่นคือประเด็นฮะ
ผู้ส้มนั่นหลาย
คือตัวผมเองได้หลุดเข้าไปเกมที่มาลองของแก๊งของตัวเองนะ
ไปหลัง
จะทำคนอื่นแต่เองหลุดเข้าไปนะ
สำหรับตัวว่านะ
จังหวะนี้เราก็เดินมาฟาร์มครับ พอเราเดินมาฟาร์มนะเราเห็นอะไร นี่ครับเราเห็น เจ้าตัวนี้ซึ่งมันเป็นบอทนะไม่ต้องห่วงมันไม่ฆ่าเราอยู่แล้ว ปึ๊บปึ๊บโดดใส่ปึ๊บเป็นไงการฆ่าแบบ เอาได้ยินแล้ว <laughs> นี่ช็อตนี้ก็มาฆ่าคิวเล่นต่อครับ ซึ่งเขาอยู่คนเดียวนะแต่เราไม่ได้รุมอะไรนะ แต่เราก็รุมนั่นแหละ ตอนนี้ฆ่าไว้ได้ไหมครับคิวเล่นมาใช่เราไปเล่นก็ได้
ที่
เอาชาวต่อไปดิ ชาวต่อไป โอ้ยลืม ช็อตนี้ก็จะเป็นประมาณแบบว่าการฆ่าแบบว่าอดัมนะฮะซึ่งอดัมนี่ก็ ง่ายเกินไปสำหรับผมอยู่แล้ว เนี่ยตาอะไรครับ ช็อตนี้ปึ๊บตาอะไรอีก ยังไงครับวิ่งนี่ครับโอ้โหเกือบเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บต่อยตีปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับ ซึ่งเป็นฝั่งเราที่มีสองคนนะฮะรุมฆ่าครับตอนนี้เราจะมาจับล็อกซี่ฮะ แต่ล็อกซี่จับก่อนนะครับผม แล้วผมก็ชวนเขาไปตายห่าเลยนะ เจอคิวเลยครับ ปืดเรียบร้อยครับ ล้มลงนอนครับผมไม่มีประโยชน์ มันตัวเองอะ <laughs> ตัวเองไม่มีประโยชน์ นี่ฮะมาครับผม ลุมฆ่าตายหาเลยครับเป็นไง ทีมผมอะ
ม้วนเฉยนะอยู่
โคตรเก่งแต่
ม้วน
ผมเล่นคนเดียวนะ
คนจูบยังไงอยู่ เขาไปไล่ข่าวเขาอยู่
ช็อตนี้ดูเหมือนผมจะพิมพ์ว่าหัวหน้าห้องมันเป็นใครกันแน่ว่ามันแบบ ทำไมมันทำแบบนี้ซึ่งมันเป็นตัวผมเองแต่ ผมก็หลุดเข้ามาไงผมก็เลยต้องเนียนๆเล่นไปกับเขาก่อน นะครับ ในการมาลองแก๊งเราก็จะได้ ประมาณอย่างนี้แหละ ปึ๊บไป ตามไปเรื่อยก่อน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บพอเห็นคิวเล่นปุ๊บอ่ะเราหลบ เราเจอแล้วแล้วมีอะไรเตือนกันไม่รู้เปิดเข้าไป เขาหนีได้นะครับ แล้วก็เป็นทางเอเลนดอร์ทางได้นะครับ เนี่ย ซึ่งไม่รู้ว่าเราจะโดนด่าหรือเปล่า ปึ๊บนะ เปล่าเรียบร้อยครับ เกมนี้ก็จะจบไปแบบ นี้แหละรายการมาลองแกล้งเรา ไม่มีประโยชน์